โอเคครับผมในครั้งที่แล้วนะครับถ้าหากว่าใครได้ตามใน Facebook ของผมนะครับผมได้ซื้อหมวกกันน็อกมาใบหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือหมวกอันนี้นี่เองนะครับผมอ่าหมวก bilmola TacTcal นะครับผมก็ผมซื้อมาจากร้าน Audio ทู Speed หมวกกันน็อกนะครับผมอันนี้ผมได้ไปซื้อมาจากที่ร้านเลยนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงอยู่ๆเนี่ยไปซื้อหมวกกันน็อกมาใหม่แน่นอนว่าหมวกกันน็อกตัวเก่าของผมเนี่ยได้เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานที่อย่างหนักหน่วงผมเลยได้มีโอกาสผ่านไปแถวๆนั้นพอดีนะครับผมก็เลยเข้าไปในร้านแล้วก็ซื้อเลยความประทับใจแรกของผมนะครับก็คือการดูแลค่อนข้างโอเคเลยครับผมคือบอกว่าผมมีข้อสอบถามอะไรนะครับผมคือทางร้านเนี่ยสามารถที่จะตอบได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับพวกหมวกกันน็อกหรือว่าอะไรเลยนะครับผมตอนนี้ผมเนี่ยไปซื้อหมวกกันน็อกเนี่ยทางร้านก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับผมผมก็ลองไปลองมาลองไปหลายแบบมากๆสุดท้ายก็มาจบที่ตัวอันนี้นะครับผมอ่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้นะครับผมหนึ่งคือรถที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นรถที่ซีซีค่อนข้างยังต่ำอยู่นะครับผมมันยังต่ำอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องแบบว่าจะอัปเกรดใช้ตัวที่สูงสูงสูงมากๆนะนะครับผมสำหรับผมคือมันค่อนข้างตอบโจทย์ผมทีเดียวเลยนะครับผมความประทับใจหลังจากที่ลองใช้มาหนึ่งสัปดาห์นะครับผมสำหรับผมเลยนะครับหมวกใบนี้เนี่ยเป็นหมวกกันน็อกที่มันมีความ firm นะครับผมสองคือหมวกใบนี้เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานของผมรถที่ผมใช้นะครับจะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ไม่ต้องการความเร็วนักนะครับการใช้งานจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปสำหรับผมคือผมไม่ได้เอาไปออกทริปไกลๆนะครับผมสามคือสำหรับผมเนี่ยคือผมไม่ได้ออกทริปหนักๆใช้งานทั่วๆไปแค่ขับไปที่ทำงานขับไปซื้อของอะไรเนี่ยครับผมซึ่งถ้าเป็นหมวกเต็มใบเนี่ยมันได้ความ safety ขึ้นมาแต่ว่าต้องแลกด้วยความอึดอัดและความร้อนครับซึ่งผมเนี่ยใช้ทั่วๆไปไม่ได้ใช้ออกทริปไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นนะครับผมตัวนี้เลยตอบโจทย์ผมนะครับผมมันสามารถที่จะถอดคางออกมาได้นะครับผมวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะได้หมวกแบบครึ่งใบก็ เราสามารถถอดคางจากตรงนี้เนี่ยออกมาได้นะครับผมตัวนี้เลยค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานทั่วๆไปของผมมากๆเลยนอกจากมันจะตอบโจทย์การใช้งานของผมทั่วๆไปแล้วนะครับพอผมมาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้นวมข้างในเนี่ยมันค่อนข้างจะ firm มากๆเวลาที่เราใช้หมวกเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าหมวกมันหลวมเกินไปเนี่ยมันจะรู้สึกมันไม่ค่อย firm ขับไปแล้วมันหมวกมันจะหลุดหรือเปล่ามันจะหลุดแลไม่หลุดแลนะครับผมแต่เมื่อเราเนี่ยมีมีหมวกที่มันแบบ firm กับใบหน้าของเรานะครับผมและนวมเนี่ยมันเป็นนวมที่ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับผมมันก็จะสามารถช่วย support ใบหน้าของเราให้มันกระชับแล้วก็มีความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้คือที่ผม ชอบหมวกใบนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ผมใช้เป็นไซส์ M นะครับผมทีนี้เนี่ยงานประกอบอ่ะเรามาดูที่งานประกอบถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับผมเพิ่งขยับมาใน rate ของหมวกกันน็อกราคา หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับผมก็สำหรับผมคือมันโอเคมากๆนะครับงานประกอบดูดีเลยนะครับดูดีสมตามราคาของเขานะครับผมแล้วก็ที่ผมชอบก็คือมันมีที่ระบายลมข้างบนด้วยนะครับแล้วมันใช้ได้จริงด้วยนะเออไอที่ระบายลมเนี่ยตอนที่เราขับรถเนี่ยผมลองเปิดแล้วมันรู้สึกว่ามันมีลมเข้ามาคือลมมันเข้ามาจริงๆเลยนะมันทำให้รู้สึกว่าแบบข้างในหมวกเนี่ยมันรู้สึกมันเย็นขึ้นอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับถ้าว่าเป็นแบบว่าหมวกที่ราคาสูงขึ้นหรือว่าเกรดที่สูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะระบายลมได้ดีกว่านี้อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือชิลข้างหน้าไอชิลตรงนี้เนี่ยไอตัวกรอบข้างหน้านะครับมันเคลือบกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับผมถามว่าป้องกันได้จริงไหมก็ป้องกันได้จริงก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทำแบบว่าเคยทำขูดกับประตูที่ห้องนะครับผมก็ขูดขูดดังเลยคือพอมันขูดปุ๊บเนี่ยผมก็เอาชิวมาดูนะครับมันก็ไม่มีรอยนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ทราบก็คือผมลองไปหาข้อมูลหลายๆที่เนี่ยมันบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็น defect ของรุ่นนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยไอไอไอตัวยางของหมวกข้างล่างเนี่ยมันจะมันจะมีปัญหาคือมันจะหลุดนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้รุ่นที่ผมใช้ไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะมี defect แบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับแว่นอันนี้เนี่ยแว่นตัวนี้สำหรับผมคือแบบว่าตอนที่เราใส่เนี่ยไอ้ตัวแว่นเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในระดับสายตาของเราหรืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่หมวกนี้ถูกต้องหรือเปล่าคือทุกครั้งที่ผมใช้เนี่ยไอ้ตัวแว่นไอ้ตัวแว่นกันแดดข้างในนะครับผมมันจะอยู่แค่แบบมันมันจะอยู่เหนือขึ้นมานิดนึงอะฮะสำหรับผมคือผมไม่ค่อยได้ใช้แว่นกันแดดอันนี้เท่าไหร่นะครับผมอาจจะเกิดจากที่ตัวผมก็คืออาจจะใส่หมวกได้ไม่ถูกล็อกของมันก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจโดยรวมคือแว่นกันแดดที่อยู่ข้างในเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับผมแต่ว่า เอาจริงๆพอผมใช้ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยแต่โดยรวม นะครับโอเคเลยสมราคาของเขาเลยนะครับผมเป็นหมวกราคาพันบาทขึ้นไปใบแรกของผมเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าคนที่เคยจับหมวกที่ราคาแบบ สี่พัน ห้าพัน หรือว่าเป็นหมื่นมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้นะครับผมแต่นี้คือมุมมองจากคนที่เคยที่เพิ่งจะมาลองซื้อลองอัปเกรดจากหมวกราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน เนี่ยมาสู่หมวกราคา หนึ่งพัน ต้นๆนะครับผมสำหรับผมคือหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับการที่เราแบบว่ามีหมวกกันน็อกดีๆสักใบเอาไว้ support ความปลอดภัยของตัวของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย นะครับผมสำหรับหมวกกันน็อกนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจหมวกกันน็อกใบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน Auto ทู Speed หมวกกันน็อกนะครับผมที่นี่เนี่ยยังมีหมวกกันน็อกอีกหลากหลายแบบหลากหลายแบรนด์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกดูได้เลือกซื้อเลยนะครับผมพี่ๆที่ร้านนี้เนี่ยใจดีมากๆแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องหมวกกันน็อกตัวโปรดของเราได้อย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกสักใบหนึ่งนะครับที่ราคาไม่สูงมากนะครับหมวกกันน็อค bilmola ใบนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆอีกหนึ่งตัวเพื่อนๆนะครับสามารถติดตามวิดีโอใหม่ๆได้ทุกวันพุธและวันเสาร์เวลาสามทุ่มตรงนะครับผมได้ที่ช่อง YouTube iPor และ Facebook iPor เหมือนกันนะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมผม iPor ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผม